สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟนะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนมกราคม หกหก นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะที่พูดคุยกันตลอดเลยเนาะช่องของเรานะคะแบ่งเป็นสาม part เช่นเคย คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนั่นเองเนาะลัคนานะคะดาวศุกร์ดาวจันทร์ดูได้นะคะ อยากให้ดูเน้นเป็นลัคนาจะโดดเด่นมากกว่านะคะ ช่องของเราแบ่งออกตามศาสตร์นะคะ ตะวันตกนั่นเองเนาะเกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่นะคะ ลองดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะในลูปของคนมีคู่กันก่อนเลยนะคะกิฟดีใจด้วยนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ คนมีคู่ มันมันขึ้นพลังงานของการกลับมานะคะ การกลับมาของใครสักคนหนึ่งหรือว่าการกลับมาอยู่ด้วยกัน การกลับมาคืนดี การคิดถึงสิ่งเก่าๆ แล้วสิ่งเก่าๆเหล่านั้นนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะมันแน่นแฟ้นแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่ดีในระดับหนึ่งเนาะ อดีตที่ผ่านมาเลยค่อนข้างที่จะแลดูมีความสุขแล้วก็มั่นคงกับตัวเองมากๆนะคะ คุณหมายใจให้ความรักหรือว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนสุดท้ายจริงๆเนาะไพ่ขึ้นสองถ้วยนะคะสองถ้วยคือเกี่ยวกับเรื่องของ couple love นะคะ ความเป็นคู่รัก ความเป็นแบบ love ที่แบบรักที่แบบเฮ้ยมันมันมันที่สุดแล้วอะคนคนนี้คือ the best แล้วก็คนคนนี้คือคนที่แบบ โอ้โห ฉันจะไม่เปลี่ยนละ คุณมีเป้าหมายแล้วก็คุณเจอแล้วนะคะสำหรับความรักเนาะไพ่ขึ้นในบรรยากาศของ positive หมดเลยนะคะ ค่อนข้างอยู่ในความรู้สึกที่แบบโหดีมาก <laughs> นะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะราบรื่นแล้วก็ราบเรียบบางคู่บางท่านแต่งงานเลยนะ แต่งงานออกเรือนมีลูก แต่งงานออกเรือนสร้างบ้าน ซื้ออะไรบางอย่างด้วยการซื้อรถซื้อแบบ คือแบบบรรยากาศคือค่อนข้างที่จะดีมากๆ คุณเป็นคนที่ใส่ใจมากๆนะคะชาวราศีตุลคุณเป็นคนเปราะบางอ่อนไหวง่าย แล้วคุณก็เป็นคนที่ใจดีเหมือน The Empress นะคะ The Empress เนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชอบให้ชอบดูแล แล้วก็ ไม่ว่าว่าคนคนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณก็รักเขาไว้แทบทุกๆอย่างที่เขาเป็นเลยค่ะ โอ้โห ราศีตุลไพ่ดีไม่ไหวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบริบทนะคะ ภาพรวมในเดือนมกราคมนี้นะคะ ว่าปีใหม่มาแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอย่างไรบ้างนะคะ เช็คพลังงานกันนะ ความสัมพันธ์ของคุณนี่คะบรรยากาศนะจ๊ะ โอ้ เห็นไหมเด็กถืออ่าอัศวินถือเหรียญนะคะ ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็เติบโตไปได้แบบเรื่อยๆนะคะหกไม้เท้ามีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนาการต่อยอดการทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรใดๆ ร่วมกันนะคะ ถ้าทำธุรกิจออนไลน์เสริมหรือว่ามีในเรื่องของการสื่อสารแบบรักระยะไกลนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่น เป็นการสื่อสารที่ดีซึ่งกันและกันมากๆนะคะ หรือไม่บางคู่บางท่านที่เลิกรากันไปแล้วก็กลับมา connect นะ ความสัมพันธ์กันในเดือนนี้ค่อนข้างชัดเจนค่ะว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มันไปได้ดี มันเป็นความสัมพันธ์ที่บวกจริงๆ แล้วก็เป็นพลังงานที่อาจจะมีความคิดมากอยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าไม่เยอะ เพราะต่างคนต่างพิสูจน์นะคะว่าการกลับมาหรือว่าการอยู่ด้วยกันณตอนนี้นะคะ มันดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนาะ ความรู้สึกของคุณนะคะที่มีต่อเขาค่ะ ว้าว สบายใจขึ้นนะคะ คุณสบายใจขึ้น โอ้ย เก้าเหรียญมาด้วย เก้าถ้วยนะคะ สบายใจขึ้น โอเคมากขึ้น เป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ดีต่อกันมากขึ้นนะคะ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ อีโก้ปะ อีโก้ การยอมกันไม่ได้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าบริบทไพ่ค่อนข้างอยู่ในเชิงที่แบบดีจริงๆนะคือคุณ คุณรู้สึกว่าบางทีเขาก็น่าหมั่นไส้เหมือนกัน <laughs> น่าหมั่นเขี้ยวนะ แบบอารมณ์เหมือนแบบ เออ บางทีก็น่าตีนะคะ ก็อาจจะเป็นความรู้สึกแบบนั้น อ่า The Star มันคือความหวังใหม่ๆค่ะ คุณรู้สึกว่าโอเคละ ความสัมพันธ์มันไม่ ไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่ามันดีมากๆ มัน flirt ต่อกันมากๆนะคะ คุณพยายามนะคะที่จะให้ความรักหรือว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่มีที่ติแล้วนะคะ ให้มันดีอยู่ตลอด ให้มันไปแบบรอดฝั่งได้ตลอด คุณพยายามซ่อมนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันเนี่ยมาตลอด จนกระทั่งเดือนนี้มันประสบความสำเร็จนะคะ มันค่อนข้างอยู่ในเชิงที่ประสบความสำเร็จแบบดีอะ เออ มัน มัน มันสามารถเป็นกาวใจเชื่อมรอยร้าวในความรู้สึกอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันได้ และก็ถือว่าออกมาเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีนะคะ การ take action ของคุณนะคะชาวราศีตุลเรื่อยๆค่ะ ก็เข้าใจสถานการณ์ เข้าใจบทบาทอะไรบางอย่างแล้ว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแบบดีไม่ไหวนะคะ สิบเหรียญ มั่นคงค่ะ บอกเลยว่ามั่นคงมากๆนะคะในเดือนนี้ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ความรู้สึกของเขากันบ้างนะคะ ช่วงนี้เขามีอะไรที่เขาคิดมากหรือว่าเขาซีเรียสอะไรหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรามาจับพลังงานฝั่งเขากันค่ะ หกดาบ ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะคะ The Emperor มั่นคงหนักแน่นนะคะ เก้าถ้วยก็บอกแล้วระวังอีโก้กันนิดๆหน่อยๆนะคะ สองเหรียญโอเคค่ะ ความรู้สึกของเขานะคะ ให้ระมัดระวังความมั่นใจนะ ในตัวเขาเองหรือว่าในตัวคุณเองนะคะ ให้ฟังเสียงอีกฝ่ายไว้ค่อนข้างมากด้วยนะ ไพ่ใบนี้อารมณ์คล้ายๆ The Star นะคะ The Star คือการเยียวยา หกดาบก็คล้ายๆอาการเยียวยาเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันจะอยู่แนวในแนวโน้มที่ออกจะดูปลงๆนิดนึงนะคะ กิฟรู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้เขาสบายใจมากขึ้นนะคะ ที่เห็นคุณปล่อยวาง แล้วก็เห็นคุณให้โอกาสเขาด้วยใจจริงเนาะ สองเหรียญคือการประคับประคองแล้วก็ balance นะคะ ทุกๆอย่าง ถือว่าบริบทไม่ค่อยต่างกันมากดีนะ อืม <laughs> ไปต่อนะคะ ในการ take action ของเขากันนะ ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วเหรอคะตั้งแต่อ่านไพ่มาไพ่ขึ้นอยู่ในบริบทที่ดีหมดเลยนะคะ การ take action นะคะสิบดาบมาค่ะ King ถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ อืม กิฟว่าเขามีอะไรในใจเยอะนะคะ เขาอาจจะดูนิ่งขึ้นนะคะ ชาวราศีตุล คนคนนี้การ take action ของเขาอาจจะสวนทางเนาะ คนคนนี้เป็นคนที่เปราะบางมากๆ หรือตัวคุณเองก็ได้นะคะ หนึ่งคือมีความเปราะบาง การ take action หรือการทำอะไรบางอย่างอาจจะดูเหมือนไม่ได้สนใจแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนใส่ใจอยู่ตลอดนะคะ ความรู้สึกก็คือเหมือนเขากำลังรออะไรบางอย่าง รอให้สถานการณ์ทุกๆอย่างมันเข้าที่ แล้วเขาจะสามารถอยู่กับคุณได้อย่างแบบบริสุทธิ์ใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของชะงักติดหลัง ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้น มันยังมีในเรื่องของชะงักติดหลัง การกลับมาครั้งนี้อาจจะมีในเรื่องของบุคคลอื่นนะคะ ที่ยังคงค้างคาใจของเขาอยู่นะคะ เขาอาจจะไม่ได้สบายใจขนาดนั้น ลองสังเกตพฤติกรรมดีๆนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้นะคะ Oracle ค่ะ Oracle มันดีในฝั่งคุณ แต่อาจจะไม่ได้สบายใจในฝั่งเขาสักเท่าไหร่นะคะ Oracle อยากบอกอะไรจ๋า ว้าว เห็นปะ มันมีความคิดถึงอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ไพ่ขึ้นมาเนาะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือ มันมีในเรื่องของความรู้สึก มีในเรื่องของความคิดถึง มีในเรื่องของอดีตเก่าๆ มีในเรื่องของรอยยิ้มเดิมๆ คนเดิมๆ ให้ระมัดระวังนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่ Oracle อยากบอกนะคะ กิฟคงบอกออกมาได้เพียงเท่านี้เท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะ ในลูปของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อดีตเนาะ มีความห่างไกล มีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบมาเจอกันนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบแบบที่เราหวังสักเท่าไหร่ หรือไม่อาจจะคลั่งรักหนักกว่าเดิมก็เป็นได้เหมือนกันนะ หกถ้วยหมายถึงยึดติดนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณอาจจะคุยกันมานานนะคะ รู้จักมี something อะไรกัน อะ อะไรกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ ขาดไม่ได้ ต่อให้บางสถานการณ์หรือว่า อืม การกระทำบางอย่างนะคะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้เข้ากันหรือว่าไม่ได้ดีต่อใจขนาดนั้น แต่คุณก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่มองข้ามได้นะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นไงอีก มีในเรื่องของความไม่ชัดเจนอยู่นะคะ แล้วก็แลดูว่าคนคนนี้จะชัดเจนยากด้วยนะคะ อย่าอ่านแต่ไพ่เลยค่ะ กิฟว่าคุณก็น่าจะอ่านสถานการณ์ออกเนาะด้วยเหตุผลหรือปัจจัยอะไรหลายๆอย่าง มันเลยทำให้เขาก็ไม่ได้กล้าที่จะลงทุนในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เลยทำไมทำให้คุณคิดหนัก เพราะว่าใจของคุณก็ลงไปเล่นเยอะพอสมควรนะคะ ชาวราศีตุล ความรู้สึกของคุณนะคะในเดือนนี้ที่มีต่อเขานะคะ นิ่งๆเนาะ The High Priestess นะคะ อัศวินถ้วยแล้วก็ตามมาด้วยแปดถ้วย ท้อ ลิงถือลูกท้อต้องเข้าแล้วนะคะ ยาดมนะคะ ก็ อื้อหือ กิฟรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะเบรกตัวเอง แล้วก็หันหลังให้กับความรักหรือว่าความรู้สึกนี้นะคะ ออกมาหนึ่งก้าวนะคะ เป็นความรู้สึกที่หนึ่งคือคุณ คุณอ่อนไหวอะ คุณร้องไห้ง่าย คุณ รู้สึกเจ็บปวดในเรื่องของคำพูด หรือว่าในเรื่องของสถานการณ์ได้ง่ายจนเกินไป ช่วงนี้คุณเซนซิทีฟกับทุกสถานการณ์นะคะ หรือไม่บางคู่บางท่านดีลกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนั่นเองเนาะ คุณพยายามที่จะรักษาสถานการณ์นะคะ แล้วก็คุณเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นนะคะ คุณคิดว่าที่เขาไม่ยอมชัดเจนกับคุณ หรือว่าที่เขายังคงแบบอ่ารักษาหรือว่ากักคุณไว้ เป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีใครหรือว่ามีบุคคลอื่นนะคะ เข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเซนส์คุณแม่นนะคะ กิ๊บบอกเลย เออ สิ่งที่คุณคิดอาจจะเป็นจริงก็ได้ แต่ว่าคุณก็ทำใจสู้เสือละค่ะ ถ้ามันโอเค คุณก็จะไปต่อ ถ้ามัน ถ้ามันโอ ถ้ามันไม่โอเค หรือว่ามันเริ่มเจ็บปวดแล้ว คุณก็จะหันหลังให้มันทันที คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะ การ take action ในเดือนนี้ไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายในชีวิตเขามากขนาดนั้นเนาะ คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ แล้วก็ให้ตัดสินใจว่า อ่า เขาจะต้องเลือกหรือว่าเขาจะต้องทำยังไงเนาะ เพื่อตัวเขาเองแล้วก็ตัวคุณเองนะคะ เพื่อแบบจะได้ไปต่อหรือว่าจะต้องหันหลังเนาะ คุณสู้สุดใจนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ พยายามที่จะเป็นคู่คิด พยายามที่จะเป็นคู่หู เป็นคนที่แบบ เป็นที่ปรึกษาที่ดีหรือไม่ <laughs> เป็นคนที่เข้ามานะคะ พยายาม พยายามเป็นคนที่เติมเต็มช่องว่างที่เขาหายไป ที่เขาขาด จนอย่าลืมว่าตัวเองก็ต้องการนะคะ คนมาเติมเต็มเช่นเดียวกันเนาะ อันนี้คือการ take action นะคะ คุณสุดใจมาก เดือนนี้สู้สุดๆเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ เรื่อยๆเนาะ The Hierophant นะคะ เจ็ดเหรียญ กิฟว่าเขารอคอยอะไรบางอย่างนะ อืม กิฟ กิฟรู้สึกว่าเขารอคอยอะไรบางอย่าง ความคิดถามว่าเขาก็ไปต่อเรื่อยๆกับคุณได้นะคะ แต่ว่าไม่อยากให้คุณคาดหวังขนาดนั้นนะ เขายังไม่ได้มั่นใจในเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกของตัวเองนะคะ ที่เขามีต่อคุณสักเท่าไหร่ The Sun หมายถึงการที่เขาอาจจะคิดว่าแบบ อืม อ่า เลิกหรือว่าหายไปจากความสัมพันธ์นี้ได้ อันนี้คือแค่ความคิดของเขาเท่านั้นนะคะ เขารู้สึกว่าระยะเวลามันนานเกินไปที่จะต้องพิสูจน์อะไรเนาะ ซึ่งมันสวนทางกับเรานะคะ คือมันอาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าการ การแสดงหรือว่าการกระทำของเขามัน มันเหมือนมันยังกักไว้หรือว่ายังห่วงเราไว้อยู่ แต่เอาจริงๆคุณ คุณไม่เข้าใจว่าจะกักไว้ทำไมในเมื่อแบบความรู้สึกก็ไม่ได้อะไรใช่ปะ The Chariot นะคะ มีโอกาสได้พบเจอกันสูงมากๆเลยค่ะ คนคนนี้เจ้าชู้ คนคนนี้ยังไม่ได้ขาด โอ้โห อืม กิฟว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีความโลเล ความไม่มั่นใจในเรื่องของความรัก ความไม่มั่นใจในเรื่องของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ค่อนข้างหนึ่งคือมีความทะเยอทะยานเขาอะ อยากได้อะไรต้องได้ ชอบเอาชนะ แล้วก็เป็นคนที่หนึ่งคือบางทีอารมณ์อะมันอาจจะสวนทาง กิฟไม่รู้เหมือนกันว่าคุณไปตกหลุมรักหรือว่าคุณไปถูกจริตอะไรกับเขานะ ซึ่งคนคนนี้ถ้าอ่านจากไพ่ค่อนข้างคนละ type กับคุณเลยนะคะ ไม่ใช่คนที่คุณคิดจะไปอะไรด้วยอะ เออ มันก็เลย มันก็เลยอยู่ในเวของ เออ เราอาจจะชอบคนที่แบบเปลี่ยน เปลี่ยนสเปค หรือว่าเปลี่ยนความรู้สึกแบบนี้ไปเหมือนกันเนาะ อืม ไม่ค่ะ ไม่แคร์เท่าไหร่ พยายามทำให้ทุกๆอย่างมันอาจจะแย่ อาจจะแย่มากขึ้นก็ได้นะคะ ชาวราศีตุลยังไง ลองดูสถานการณ์ในฝั่งของเขานะ กิฟว่า อืม ไม่ค่อยแคร์คุณเท่าไหร่อ่ะ อย่างเช่นคือไม่ค่อยแคร์ในที่นี่หมายถึงแบบ เอ่อ อย่างเช่นเนาะ แบบคุยกันอยู่ดีก็หายไปเป็น สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หรือว่าคุยเช้าตอบเย็น ซึ่งปกติเขาตอบคุณตลอดอะไรเงี้ย มันมีในเรื่องของระยะห่างอะไรบางอย่างที่เขาอยากให้คุณวิ่งตามอันนี้หรือเปล่า อันนี้กิ๊บไม่แน่ใจนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคะ Oracle ค่ะ อย่าให้พี่ต้องสอนนะน้องนะคะ <laughs> ไพ่ที่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา หรือว่าการหาความรู้อะไรอย่างเงี้ย มันเปรียบเสมือนเราต้องศึกษาตัวตนของคนคนนี้ดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าฟังแต่เสียงหัวใจของตัวเองอย่างเดียวนะ ลองดูสถานการณ์ ลองฟังเสียงคนรอบข้าง หรือว่าพยายามเรียนรู้นะคะ จากการกระทำหรือสิ่งที่เขาเป็น หรือว่าสิ่งที่เราเจอนะคะ จะทำให้เราได้เก็ตนะ แล้วก็เห็นอะไรในความรักมากขึ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในลูปของคนโสดค่ะ คนโสดนะคะ อดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุล คุณค่อนข้างที่จะไปพบกับความรักที่ผิดหวัง ความเศร้าเสียใจ หรือว่าคำพูดนะคะ คือตอนแรกอะมันเหมือนจะไปด้วยกันได้ดีเลย อาจจะนำพาแบบชีวิตดีๆมาหาคุณเลยนะคะ แต่ว่าดูเหมือนคุณตกม้าตายเนาะ มันมีในเรื่องของความลับนะคะ คนในความลับอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นมานะ เอ่อ รักซ้อนนะคะ สิ่งที่คุณไปพบไปเจอมา คือคนคนนี้อาจจะผ่านในเรื่องของการแต่งงาน หรือว่าการปิดบังนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าในเรื่องของความรักสามเศร้า ไม่จบ จบไม่จริง มีชะงักติดหลัง คือแบบ โอ้ everything นะคะ อ่า ราศีตุลค่อนข้างเจ็บปวดนะคะว่าทำไมความรักดีๆไม่เข้าข้าง แล้วก็ไม่วิ่งมาหาคุณสักทีนะคะ เป็นได้แต่ความลับหรือว่าคนในความลับอยู่ตลอดเวลาเลย ตอนนี้โซเชียลมีเดียนะคะ มีผลกระทบกับคุณมากๆนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะไปพบเจอกับคนคนนี้แล้วรู้สึกเหมือนฝังจิตฝังใจ คอยแอบส่อง คอยตามดู คือแบบ โอ้โห คุณใช้โซเชียลแบบหนักหน่วงมากๆนะคะ ยังไงซะ กิบว่ามกราเดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะซอฟต์ลงนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลย หันกลับมาโฟกัสตัวเองมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไงต่อ คนโสดนะคะ The Star คุณจะได้ไปพัวพันกับคนที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ หน้าตาดีมากๆ เป็นคนที่แบบรู้จักเยอะแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ โอ้โห รุนแรงรวดเร็วนะคะ พูดกันคนละภาษา แต่ว่าเหมือนก็เข้าใจกันยังไงก็ไม่รู้สิ เห็นไหม มันรวดเร็วมากๆเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บก็รู้สึกถึงความไม่ชัดเจนเลย คนคนนี้อย่างที่กิ๊บบอกหน้าตาเขาดี มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ใช้คำพูดนะคะ ที่จะค่อนข้างถูกต้องแล้วก็เป๊ะ คือเหมือนเป็นคนที่มีระเบียบนะคะ อยากได้อะไรก็บางทีก็จะต้องได้นะคะ แล้วก็นำพามาซึ่งความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเองเนาะ คนคนนี้กับคุณเป็นยังไงต่อเอ่ยโอ้ยไม่สบายใจเลยค่ะ คนคนนี้ที่เข้ามาไม่สบายใจเลยค่ะ คุณสัมผัสถึงความไม่มั่นคง ไม่แน่นอน ไม่ชัดเจน แล้วก็ทำ ทำให้คุณรู้สึกแบบ ความรู้สึกดีๆที่มีต่อเขามัน มันค่อนข้างที่จะน้อยลง อืม คุณก็ยังไม่ได้ตัดบทขนาดนั้นเนาะ แต่คุณก็รักตัวเองมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ชาวราศีตุล คุณเปิดโอกาสให้กับความรักหรือว่าคนใหม่ๆ คนละสเปคกับที่คุณตั้งไว้หรือคนละ type กับที่คุณมองหาอยู่อะไรเงี้ย คือความรักความสัมพันธ์ตอนนี้คุณเริ่มไม่มี fix นะคะ ว่าจะต้องตายตัวยังไงหรือว่าจะต้องเป็นคนลักษณะไหน ขอให้เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ หรือว่าเป็น เป็นคนที่ให้คุณ หรือว่าเป็นคนที่พูดคุยรู้เรื่องนะคะ ไม่ต้องพูดซ้ำ หรือว่าไม่ต้องทำให้ความสัมพันธ์มาแล้วดูมีปัญหา คุณกลับมาเล็งเห็นความสัมพันธ์ อ่า ความรักคุณค่าในตัวเองค่อนข้างเยอะมากขึ้นนะคะ อันนี้ดีใจด้วยนะราศีตุล แต่คนคนนี้ก็ยังคงกักอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ อืม ยังค่ะ ยัง ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น ความสัมพันธ์มีแนวโน้มได้พัฒนานะ ถือว่าเป็นไพ่คู่ที่ดีนะคะ ขึ้นมาทาง Empress แล้วก็ Emperor เลย เป็นไพ่คู่ที่บ่งบอกว่าโอเค มีเปอร์เซ็นต์ที่แบบอะไรที่เราคาดไม่ถึงอะค่ะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนโสดในเดือนมกราคมนี้นะคะ คนคนนี้อายุมากกว่าแน่นอนเนาะ ทำงานนะคะ หรือว่าเกิดอยู่ในชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะ เป็นเจ้าของบริษัท อ่า ก่อสร้างได้นะคะ หินอิฐดินทราย หรือว่าเป็นคนที่แบบลูกน้องเยอะๆหน่อยต้องคุมคนงานอะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นเนาะเบสนะคะ ลัคกี้ดีๆนะคะ ที่อาจจะเจอนะชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนมกราคมนี้เนาะ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามทุกๆช่องทางแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ